พระภิกษุรูปหนึ่ง เป็นลูกศิษย์ของพระมหากัสสปะเถระ ตอนที่บวชใหม่ๆนั้นท่านก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมด้วยความวิริยะอุตสาหะ เรียกว่าตั้งใจเอาจริง จนบรรลุฌานสี่แต่ยังเป็นโลกียฌานอยู่ แต่วันหนึ่งเกิดไม่สำรวมไปเห็นผู้หญิงนางหนึ่งเข้าที่เรือนของผู้เป็นลุง เป็นเรื่องละทีนี้ ท่านเกิดจิตปริพัทธ์กับผู้หญิงคนนั้น ทำให้ฌานเสื่อมจึงลาสิกขาออกไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น ต่อมาจะว่าเป็นเวรหรือกรรมก็สุดจะเดาได้ เกิดไปคบเพื่อนชั่วเลยกลายไปเป็นโจรกับเพื่อน หาเลี้ยงชีพด้วยการปล้นสะดมลักเล็กขโมยน้อย ในที่สุดก็ถูกทางการจับเข้าจนได้ ถูกตัดสินให้ประหารชีวิต แต่ก่อนประหารให้จับมัดแขนไพล่หลังแล้วเฆี่ยนด้วยหวาย แล้วถูกนำไปสู่ตะแลงแกงเพื่อประหารชีวิต วันนั้นพระมหากัสสปะเถระออกบิณฑบาต เห็นเขาถูกนำตัวไป จึงขอให้ผู้คุมเนี่ยผ่อนเครื่องจองจำให้หย่อน แล้วพูดว่า เธอจงระลึกถึงกรรมฐานที่เธอเคยสั่งสมไว้แล้วเถิด เขาจึงได้สติ พระโอวาทนั้น แล้วทำจิตให้เป็นสมาธิยังฌานสี่ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่ผู้คุมให้เขานอนหงายบนหลาวเพื่อเตรียมประหาร เขาสงบนิ่งด้วยฌานไม่กลัวไม่สะดุ้ง แม้เพชฌฆาตยกดาบขึ้นเตรียมจะฟันอยู่แล้ว เมื่อผู้คนที่มุงดูอยู่เห็นเขาไม่สะดุ้งไม่สะทกสะท้านอะไรเลยต่างก็พูดกันว่า พวกท่านทั้งหลาย จงดูบุรุษคนนี้สิเขาไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านในท่ามกลางบุรุษผู้มีอาวุธในมือ แม้จะหลายร้อยคน โอ้ ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อชาวบ้านวิจารณ์กันหนักๆเข้า ผู้คุมจึงหยุดประหารแล้วเข้าไปกราบทูลพระราชา พระราชาทรงสดับเหตุการณ์แล้วจึงตรัสว่า พวกท่านจงปล่อยเขาไปเถิด และพระราชาก็เสด็จไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวันกราบทูลถึงเรื่องนั้น ในระหว่างนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่เขาในระยะไกลด้วยพุทธานุภาพ ความว่า บุคคลใดพ้นจากป่าหมายถึงตัณหาแล้วยังแล่นไปสู่ป่าตามเดิม ท่านทั้งหลายจงดูบุคคลนั้น เขาพ้นจากเครื่องผูกหมายถึงการคลองเรือน แล้วยังแล่นไปสู่เครื่องผูกตามเดิม เขานั่งฟังธรรมนี้อยู่ที่หลักประหารด้วยจิตที่เป็นสมาธิอันเกิดจากฌานสี่ ทำให้ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แล้วเหาะขึ้นสู่อากาศไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวันเพื่อขอบวช เมื่อบวชแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเลย ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากเพจพระมหาสมคิดชยาภิรโตขอบคุณครับ